แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เออสวัสดีเพื่อนชาวกีฬาเบ็ดคอร์เนอร์วันนี้นะก็การเล่นเซตไซบอร์กผลัด2ที่ผมเคยสัญญาไว้แล้วว่าจะมาเล่นให้ดูนะผมซึ่งบอกไว้ตั้งแต่ตอนที่รีวิวไซบอร์กถูกไหมซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณแบบ <laughs> หลายวันแล้วนะผมเกือบอาทิตย์หนึ่งละโอเค ก็ได้เลิกมาทำสักทีนะผมโอเค ก็เซตที่จะมาเล่นวันนี้ก็จะเอา น้องไซบอร์กเนี่ยมาเล่นเป็นผลัด2ให้ดูนะผมโดยผมจะเล่นทั้งหมด 2 เซตก็คือจะเล่นเป็นผลัด2ให้กับตัวของสมอลแล้วก็เล่นเป็นผลัด2ให้กับตัวคานอรี่นะผมจริงๆมันเล่นให้เป็นผลัด2ของน้องชูการ์กลาสก็ได้นะ เป็นจังหวะที่ไม่มีขวดเลือดก็ได้นะผมแต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นเป็นจังหวะแบบเก็บ3ขวดเลือดก็คือให้ ตัวของจังหวะเนี่ยมันเป็นตัว2ขวดเลือดใหญ่ถูกไหมแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเจ้าสมอลกับคานอรี่เนี่ยมันจะให้เลือดได้ประมาณ3รอบก็อีก30หน่วยนะผมก็ไม่ถึงกับ3ขวดเลือดใหญ่หรอกแต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงนะผมโอเคก็จังหวะโดยรวมของน้องไซบอร์กเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปว่ามันพอเล่นเป็นผลัด2ได้นะในจังหวะนี้นะผมซึ่งเหตุผลที่ผมเอามาเล่นในวันนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเซตที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้าง สนุกในการเล่นนะแล้วก็เล่นง่ายแต้มโอเคด้วยนะผมโอเคก็ในเซตของสมอลเนี่ยผมจะมาเล่นในด่านไอ้นี่ละกันนะผมไอ้จำชื่อด่านไม่ได้ละที่กบดานลับของแก๊งทรายขาวไม่ค่อยได้เล่นชิงถ้วยเลยนะช่วงนี้นะผม <laughs> คือลงคลิปเสร็จอะไรเสร็จก็ปล่อยเบลอนะช่วงนี้คือช่วงนี้เกมอย่างที่หลายคนก็รู้สึกกันได้นะผมว่าเกมมันแอบน่าเบื่อนิดนึงนะมันเป็นช่วงของมันนะผมยิ่งช่วงนี้พออัปเดต Legendary มาสายฟรีก็ยิ่งอยู่ยากไปเรื่อยๆนะแล้วคือบวกกับช่วงนี้นี่ Legendary อัปเดตถี่มากคือถี่แบบถี่มากจริงๆนะมันทำให้ยิ่งแบบรู้สึกแอบเบื่อเบื่อเหนื่อยๆกับ meta เหมือนกันนะผมแต่ก็นั่นแหละเนาะเราผมเป็นนักสรรหาทำอะไรนอก meta อยู่แล้ว <laughs> ก็เลยจะมาเล่นเซตนี้ให้ดูนะผมซึ่งบอกเลยว่าเซตเนี้ยแต้มมันไม่ได้หวือหวามากหรอกแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเซตที่น่าสนใจเผื่อใครที่ปั้นไซบอร์กมาแล้วแล้วรู้สึกว่าเอ้ยไม่รู้จะเอามันไปลงกับการเล่นตรงจุดไหนดีนะผมเอามาเล่นเป็นผลัด2ในจังหวะแบบนี้ได้เนาะโอเคก็บอกเลยว่าเซตเนี้ยเป็นเซตที่เล่นง่ายนะถ้าเทียบกับเซตที่เป็นผลัด2 lobster ของจังหวะแบบนี้ปกติเนี่ยผมชอบบ่นถูกไหมว่าไอเซตของ small เซตของ Canary เนี่ยมันจะมีความเล่นยากนิดนึงตรงที่มันต้องยื้อ lobster ให้เป๊ะนิดนึงเพื่อให้สามารถทำแต้มได้เยอะ แต่ถ้าเป็นเซตของผลัด2ไซบอร์กเนี่ย สบายนะผม flow นะ skill คือเป๊ะแบบเป๊ะๆเลยนะผมโอเคจังหวะสุดท้ายก็โดดยื้อไปหน่อยนะผมเพื่อยื้อระยะเพิ่มก็จบที่513ถ้าเมื่อกี้ผมไม่พลาดเยลลี่ก็น่าจะได้ประมาณสัก515 516ประมาณนั้นนะผมถ้าเล่นสวยๆผมว่าเซตนี้ผลัดแรกอาจจะจบสัก518ได้อยู่นะ โอเคเรียกไซบอร์กลงมานะผมก็ไซบอร์กเนี่ยมันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผม ค่อนข้างชอบมากเลยคือมันเป็นตัวที่มีซูเปอร์แม่เหล็กติดตัวนะผมในตอนใช้ skill เนาะคือในเซตผลัด2 epic หลายๆเซตเนี่ยมันจะชอบมีปัญหาตรงที่เอ้ยถ้าไม่พกเข็มทิศมาเนี่ยมันจะเก็บเยลลี่ยากนะผมยิ่งในบางด่านที่หมีลุงเยอะๆอย่างด่านเนี้ยตรงจังหวะท้ายหมีลุงเยอะนะผมการที่เราเอาไซบอร์กมาเนี่ยก็ช่วยให้เล่นง่ายขึ้นนะก็ถือว่าเป็นทางเลือกละกันเผื่อใครปั้นสมอมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากหาผลัด2เล่นกับเซตของสมออะไรเงี้ยก็เอาเซตนี้มาเล่นได้นะผมแต่ว่าด้วยความที่เราไม่ได้จำเป็นต้องใส่เข็มทิศอะเนาะสำหรับเซตนี้ก็เลยผมจะใช้เป็นกระดิ่งโกเบอรี่แทนละกันนะผมสมบัติก็ใช้เป็นทำแต้มล้วนนะก็ให้ใช้ให้เหมาะกับด่านนะผมคือด่านนี้จะใช้เป็นสมบัติหมีก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าสมอมันไม่ได้เหมาะเล่นสมบัติหมีขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้วิ่งเร็วนะผมแต่ว่าความวิ่งเร็วมันก็อยู่กับผลัด2อะเนาะ <laughs> แต่ว่ามันจังหวะอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเหมาะกับที่มันเป็นปาร์ตี้หมีเยอะๆเท่าไหร่นะผมก็เลยใช้เป็นสมบัติทำแต้มล้วนดีกว่านะคือด่านเนี้ยมันเล่นเป็นสมบัติหมีก็ได้ทำแต้มล้วนก็ได้อย่างที่บอกนะผมโอเคก็เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวไซบอร์กเนี่ยจะจังหวะ skill สุดท้ายแบบเป๊ะๆเลยนะเนี่ยเห็นไหมมันเก็บไอแบตเตอรี่อันสุดท้ายได้เป๊ะตอนเลือดใกล้หมดพอดีนะผมถึงสัตว์เลี้ยงให้เลือดมาก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าตรงจังหวะมันเป๊ะของมันอยู่แล้วนะผมโอเคปิดท้ายยิงไปนะผมก็จบที่801ล้านเนาะก็แต้มอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ถือว่าเป็นเซตเล่นง่ายของสมอที่ค่อนข้างดีเลยนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อีกเซตหนึ่งกัน โอเคเรามาต่อกันอีกเซตหนึ่งนะผมก็จะเป็นเซตของคุกกี้คานอลี่เนาะก็จะใช้เป็นคานอลี่แทนนะผมโดยรวมก็คือเหมือนกับสมอเดะเลยอย่างว่าคือ2ตัวเนี้ยจังหวะมันเหมือนกันแบบเหมือนกันเปียบเลยนะผมในการเล่นเป็นผลัดแรกเนาะสัตว์เลี้ยงก็ค่อนข้างให้เลือดใกล้เคียงกันนะผมก็เลยสามารถใช้เหมือนกันได้เนาะก็สมบัติเนี่ยผมจะใช้เป็นผีหมีแล้วก็ใช้เป็นสมบัติประจำตัวคานอลี่แทนนะผมก็คือเอาตะเกียงเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนมาเอามาเป็นผีหมีแล้วก็ใช้เป็นเข็มทิศนะผมคือต่อให้แต่อย่างที่บอกต่อให้เราไม่ใส่เข็มทิศอะตัวของเจ้าไอไซบอร์กมันก็สามารถสร้างซูเปอร์แม่เหล็กในตัวของมันเองได้นะผมแต่ด้วยความที่ไอเนี่ยเนาะ มันเป็นสมบัติประจำตัวคานอรี่ก็เลยใส่มานะผมโอเคก็เซตนี้เนี่ยเท่าที่ผมไปลองเล่นมานะถ้าเทียบกับเซตทำแต้มใน meta ที่มันเป็น epic เหมือนกันนะถือว่าทำแต้มได้ค่อนข้างอยู่ในระดับโอเคนะผมคือถ้าเป็น epic เนี่ยถ้าที่ผมไปลองมาแบบหลายๆเซตเลยนะในด่านเนี้ย epic ยืนพื้นเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ800ล้านนะผมซึ่ง ถ้าเป็น epic แบบดีๆเลยมันก็จะมีหลักๆที่หลุดออกมาก็จะมีอยู่ประมาณ2เซตเนาะก็จะมีที่เซตของทีรามิสุกับเซตของตัวของน้องอบยิ้มนะผมแต่ถ้าเป็นเซต epic พื้นฐานเนี่ยด่านเนี้ยแต้มจะค่อนข้างน้อยนิดนึงเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องระยะกันด้วยนะครับแล้วก็ตัวคุกกี้หลายๆตัวก็ไม่เหมาะด้วยอย่างเซตนักบินอวกาศเซตโคเบอรี่ก็อย่างที่ผมบอกว่ามันเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับคือเซตโคเบอรี่เล่นได้อยู่มันวิ่งมาถึงขวดเลือดเป๊ะได้ถ้าใส่แผนที่เสริมนะครับซึ่งการใส่แผนที่มันก็ทำให้แต้มลดไปเยอะเนาะมันทำให้หลายๆเซตเนี่ยแต้มในด่านนี้ค่อนข้างลดแบบเยอะมากนะครับคือถ้าที่ผมลองเล่นมาอย่างที่บอกแต้มเนี่ยมันตกอยู่ที่ประมาณ800ล้านต้นๆนะครับคือถ้าเป็น Blue Slush ขออภัยนะผม Blue Slush เนี่ยผมเล่นได้ประมาณ 808 ล้านนะ ถ้าสูงสุดก็ได้ประมาณสัก 810 812 13 ต้นๆ อะไรอย่างงี้นะแต่ถ้าเป็นโคเบอรี่ก็ได้ประมาณ 806 ล้าน 805 ล้านก็สุดก็อาจจะมันใกล้ๆเคียงกันนะผมก็คือโดยรวมพวก epic ก็จะได้ประมาณแบบ 800 ปลายๆ 800 ต้นๆอะไรเงี้ย <laughs> ไม่เกินนั้นนะแบบ 810 บวกอะไรเงี้ย ถ้าเป็นเซตนี้ก็ทำได้ประมาณ 810 บวกเหมือนกันนะ ก่อนหน้าที่ผมไปลองมาก็ได้ประมาณแบบ 810 เกือบ 815 ล้านเลยนะถือว่าทำแต้มได้ค่อนข้างแบบโอเคนะ ถ้าเทียบกับเซต epic ด้วยกัน ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานที่ใช้ได้นะแต่ถ้าไป rank สูงๆก็อาจจะไม่ไหวนะ อาจจะต้องใช้เป็นเซตผัด2 lobster ผมคิดว่าถ้าเป็นผัด2 lobster จะได้สักประมาณแบบ 820 อะไรประมาณนี้นะถ้าเล่นแบบถูๆไถๆไปนะ ถ้าเล่นแบบดีๆเลย small อะไรเงี้ยผมคิดว่าก็น่าจะได้ประมาณสักใกล้เคียงกันไม่เกิน 830 ประมาณนั้นเนาะมาตรฐาน range ก็อยู่ที่ประมาณนั้นเนาะคืออย่างว่าด่านเนี้ยมันทำให้ epic หลายๆตัวแต้มมันดู drop ลงไปจริงๆนะ <laughs> ด้วยระยะด่านด้วยอะไรเงี้ยคือจังหวะที่มันเป็นจังหวะแบบเก็บขวดเลือดใหญ่2ขวดอะไรเงี้ยหลายๆตัวมันล้มหายตายจากไปจาก meta เยอะหรือเกมเขาไม่ค่อยอัปเดตมาด้วยแหละช่วงนี้เนาะส่วนใหญ่จะอัปเดตมาเป็นตัวแบบที่เป็นเก็บขวดเลือดใหญ่แบบ3ขวดมากกว่าซึ่งไอ้เก็บขวดเลือดใหญ่3ขวดหลายๆตัวก็ชอบมาไม่ถึงกัน <laughs> อย่างโคเบอรี่พิซซ่าไอ้นักท่องอวกาศอะไรพวกนี้เนาะโอเคก็เราเรียกไซบอร์กลงมาเนาะก็ผลัดแรกจบ500ล้านเป๊ะๆเลยเนาะโอเคก็อันนี้ผมประชาสัมพันธ์ไว้นิดนึงละกันนะว่าช่วงนี้ผมอาจจะไม่อยู่นะผมก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปแบบเท่าไหร่นะซึ่งช่วงที่ผ่านมาทุกคนก็น่าจะชินกันแล้วแหละที่ผมแบบอาจจะหายบ้างวันเว้นวันบ้างอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าช่วงนี้ออกต่างจังหวัดไงก็เลยจะไม่ได้ลงคลิปถี่เท่าไหร่อ่ะอันนี้เตือนไว้ก่อนก็ถ้ามีเวลาว่างอาจจะมีคอนเทนต์มาลงบ้างเล็กน้อยคือ ช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่าเบรกสุ่มใกล้ตัดรอบพอดีเนาะไม่รู้ว่าผมตัดรอบไปหรือยังนะอันนี้ตอนที่ผมอัดอยู่คือผมไม่ได้ไปดูเลยนะ ว่ามันตัดรอบหรือยังแต่ว่าคิดว่าน่าจะใกล้แล้วนะคิดว่าอาจจะประมาณแบบไม่เกินวัน2วันอะไรเงี้ยคิดว่าเบรกใหม่ก็น่าจะมาสำหรับเบรกสุ่มนะผมก็อาจจะมีให้ลงให้ดูสัก EP 2 EP มั้งก็เดี๋ยวขอไปหาตาดีๆมาลงละกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวขอไปเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวหาตาดีๆเดี๋ยวเอามาลงให้ดูก็แล้วกันเนาะสำหรับเบรกสุ่มเนาะโอเคก็นอกนั้นเนี่ยโดยรวมก็จะคล้ายๆเดิมเนาะดังนั้นก็ช่วงนี้อาจจะไอ้นี่นิดนึงนะอันนี้เตือนบอกไว้ก่อนละกันเนาะเผื่อใครแบบรู้สึกว่าเอ้ยทำไมผมช่วงนี้แบบหายไปบ่อยจังหรือลงคลิปแล้วหายไปเลยไม่ได้ตอบเม้นอะไรเงี้ยต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันยุ่งแล้วรู้สึกว่ามันมีความแบบล้าสะสมอะไรงี้เนาะก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อย active เท่าไหร่เนาะโอเคก็ blue ไม่ใช่ blue slash เนี่ยมันเป็นติดติดขัดขัดแบบนี้เนาะโอเคเจ้าไซบอร์ก skill สุดท้ายไปเนาะก็ไม่รู้ว่าตานี้จะได้สักประมาณ810บวกไหมถ้าได้สัก810บวกก็ถือว่าแต้มโอเคเนาะโอเคก็จบที่812ถ้าเก็บหมีได้ผมว่าก็ได้สักประมาณ814 815เนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย